สวัสดีครับพบกับเกม Crazy Football กับผมโรบินนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนเกี่ยวกับ การเล่นในช่วงเริ่มต้นนะครับ ซึ่งหลังจากจบคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ตัวส้มมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ จากตอนแรกที่เรามีตัวส้มอยู่แล้ว จากการเปิดการ์ดตาม tutorial นั่นแหละครับ ทีนี้เริ่มแรกกดที่แข่งขันทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็คือเราจะพยายามแข่งขันเนี่ยไปเรื่อยๆจนจบด่านหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็จะได้เป็นบราฟซีคอฟสกี้นะครับ ที่เห็นนะครับก็รับเลยนักเตะชื่อดังแล้วก็การสู้นี่ก็ง่ายๆครับเพียงแค่พยายามทำค่าพลังของโดยรวมของทีมเราเนี่ยให้สูงกว่าค่าพลังของฝ่ายคอมพิวเตอร์ครับก็คือช่วงแรกนี่จะเล่นได้ง่ายมาก นะครับเดี๋ยวก็ลองมาดูในเกมเนี่ยเวลาแข่งจะเป็นไงคือเกมเนี่ย จะเป็นฟุตบอลแบบ7คนนะครับแล้วก็ skill ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะกดใช้เองนะอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ก็ใช้มีทั้ง skill ยิง skill สกัด skill ต่อสู้หรือจ่ายลูกอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเห็นได้ง่ายๆเนี่ยโดยเฉพาะตัวส้มเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยมันจะเก่งเป็นพิเศษเลยนะครับทุกคนจะได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวส้มที่เป็นกองหน้า นะครับ แต่ว่าชื่อแล้วก็ความสามารถเนี่ยจะแตกต่างกันอันนี้สุ่มเอานะครับก็ดวงใครดีก็ได้ skill แปลกๆขึ้นมาหน่อย นะครับส่วนใครดวงไม่ดีก็อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ skill ก็มีแค่ skill ยิงธรรมดา นะ นี่แล้วก็กดแข่งขันต่อสำหรับครึ่งหลังเนี่ยเราสามารถกดข้ามได้นะครับเพื่อความรวดเร็วในการดูไม่จำเป็นต้องดูสองครึ่งนะ นี่ แล้วก็เนี่ยครับกดข้ามแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็คือสรุปผลทั้งหมดมาให้ดูเลยกดคำนวณก็คือดูฟอร์มการเล่นทั้งหมดได้นะทีนี้กดกลับไปแล้วก็ back ไปนิดนึง นะครับดูที่ภารกิจอันนี้ สำคัญนะครับก็คือต้องมาตรวจสอบประจำว่าเรามีภารกิจอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับแล้วก็พยายามทำตามภารกิจอย่างนั้นซึ่งมันจะได้ทั้งเงินทั้งค่า EXP อะไรอย่างเงี้ยทีมเราจะได้โตเร็วเก่งเร็วนะครับ ก็ ท้าสู้ด่านที่3ด่านนี้ก็ไม่ยากเหมือนเช่นเคยครับ นะพลังรวมของเรา457ของฝ่ายคอมก็404ก็คือน้อยมากยังไงก็ผ่านอยู่แล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับเล่นไปแล้วก็ทนดูแค่ครึ่งแรกครึ่งเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ไม่ต้องดูครึ่งหลังแล้วก็ตรงขวาล่างเนี่ยจะมีปุ่มเร่งความเร็วเป็น2เท่าได้นะครับทีนี้หลังจากเราชนะแล้วเนี่ยประมาณด่านที่5เล่นไปด่านที่5เราก็จะมีระบบใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นระบบ skill เราสามารถ set skill ได้สำหรับตัวนักเตะนะก็คือวาง skill นี่ที่เห็น นะครับตรงนี้จะเป็น tutorial แนะนำอยู่ให้เราทำตามขั้นตอนได้ไม่ยากมาก นะแล้วก็ skill เนี่ยบางทีก็มีจำกัดนะครับอย่าง skill ป้องกันประตูอะไรอย่างนี้ประมาณให้ดูสีไว้ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ตัวหนึ่งใช้ได้อันหนึ่งนะครับ skill เนี่ย แล้วก็จริงๆแล้ว skill มีเยอะมากนะ แต่มันจะปลดล็อกตามเลเวลผู้จัดการทีม อย่างที่เห็น มันเยอะมากจริงๆนะแล้วก็ นิดนึงกดที่ภารกิจเห็นไหมครับ พอภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะ อันนี้ก็เป็นทอง 1,500 นี่มาพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับการจัดตำแหน่งหรือเปล่า อันนี้เป็นพลังงานนะครับ ก็คือใช้ทุกครั้งที่ลงแข่ง เดี๋ยวเราไปท้าสู้ด่านต่อไปดีกว่านะ ปลด skill แล้วเนี่ย ทีมเราจะเก่งขึ้นอีกหน่อยแหละ มี skill อะไรต่างๆให้ใช้นะครับ ทีนี้พอเล่นไปเรื่อยเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ประมาณด่าน 1-8 ทีนี้ถึงเวลาที่เราต้องเริ่มอัปเกรดตัวนักเตะนะก็คือกดไปที่ฝึกฝนเนี่ยแหละครับ แล้วก็กด up level อย่างนี้เห็นว่าจะใช้ค่าประสบการณ์รวมครับ ก็คืออยู่ที่ซ้ายล่างตัวอักษรสีเขียวนะครับเอาไว้ใช้ฝึกฝนนักเตะ นะมันไม่มีการเพิ่มนักเตะรายบุคคลเท่าไหร่มีแต่เอามาฝึกฝนอย่างเงี้ยแหละครับ อย่างที่เห็นฝึกฝนก็มี2แบบก็คือเพิ่มเลเวลกับเพิ่มค่า status นะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มค่า status ที่เราเห็นกันอยู่ นะ สำหรับตัวที่แนะนำให้กดฝึกฝนเนี่ยจะเป็นตัวส้มที่เราได้มาในตอนแรกนี่แหละครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยคาดว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะสุดท้ายเราต้องทิ้งมันหมด นะแล้วก็ตัวส้มตัวเนี้ยถ้าเอาให้ดีก็คืออย่าไปเพิ่มมันมากก็ได้ให้เพิ่มพอใช้งานก็พออย่างนี้ ก็คืออัพเป็นเลเวล2นะอันนี้น่าจะปลดถึงเลเวล4แล้วครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มาให้ก็คือเป็น option ใหม่สำหรับนักเตะที่มีเลเวล4ขึ้นไป นะ ไปดู นิดนึงครับ ก็คือทำตามคำแนะนำของระบบได้เลยครับ ช่วงนี้จะง่ายมาก อันนี้เป็นเพิ่มดาวนักเตะนะ แต่ว่าต้องมีใบ cover นะครับ อย่างที่เห็นก็คือเมื่อกี้ผมได้ทำการอัพเลเวลของตัวนักเตะตัวนี้ไปนะครับ คือฝึกฝนแล้วก็มากดเพิ่มคะแนน ถ้าเราเพิ่มเลเวลแล้วเนี่ยหลอด ของค่า status เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับ ส่วน ที่สำคัญก็คือค่า EXP ในการฝึกฝนเนี่ยแหละครับ มันจะหาได้จากการลุยด่านธรรมดาเป็นค่ารวม นะมาใช้กับใครก็ได้ ทีนี้ด่าน 1-8 ก็ผ่านแล้วนี้มัน 1-9 กันบ้างก็คือ มันจะติดอยู่ช่วงนี้ครับจำเป็นต้องกดฝึกฝนนะนักเตะของเราถึงจะพอฟัดพอเหวี่ยงสู้กับฝ่ายคอมได้ นะครับ หลังจากที่ผ่านครบหมดแล้วก็คือด่าน 1-10 เราก็จะได้นักเตะสีส้มเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัว นะอย่างที่เห็นในคลิป อันนี้ก็คือจะปลดด่านพิเศษด้วยเป็นด่าน All Star Super League จีนนะอันแรก คือด่านนี้ความพิเศษของมันอยู่ที่มันจะแจกตัวส้มเนี่ยแหละครับเป็นเศษตัวส้มนะถ้าเราสะสมครบทั้งหมด100เศษแล้วก็จะได้ตัวส้มเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัว เพียงแต่ภายในคลิปนี้ที่เห็นก็คือตัวส้มมันไม่มีหน้าตานักเตะเนื่องจากว่ายังเป็นอยู่ในช่วง test อยู่ครับถ้าหากเปิด open แล้วคาดว่าจะมีตัวนักเตะขึ้นมาให้เห็นกันว่าจะเป็นใคร นะแล้วก็การชนะทีนึงเนี่ยใช่ว่าจะได้เศษมาเลยนะครับมันเป็นการสุ่ม นะ ถ้าผ่านด่านทีนึงแล้วเนี่ยครั้งต่อไปที่เราเล่นเนี่ยกดอัตโนมัติเลยก็จะเล่นให้เองนะครับ อย่างนี้เนี่ยได้เศษมาทั้งหมด10เศษก็คือเก็บสะสมให้ได้100เศษนั่นแหละครับ แล้วก็กดอีกทีนึงอันนี้คือไม่ผ่าน อันนี้คือผ่านแล้วครับ แต่ไม่ได้เศษ ก็กลายว่าวันหนึ่งเนี่ยลงด่านพิเศษเนี่ยได้3ครั้งต่อด่านด่านซ้ำๆเดิมๆนะครับ ลงได้ประมาณ3ครั้งเท่านั้น แต่ถ้าเป็นพวก VIP อะไรเงี้ยน่าจะกดเพิ่มได้ครับ แล้วตอนนี้รู้สึกเลเวล ผู้จัดการทีมเป็นเลเวล10แล้วน่าจะมีระบบใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วย นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลองกดต้องลองเช็คดูครับพวกภารกิจเนี่ยเจอแล้วเป็นระบบพรสวรรค์นะครับ ก็คือให้เราเลือกได้ว่า จะเพิ่มความสามารถแบบไหน แล้วก็มี skill ปลดล็อกขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ5อย่างนะ ก็กดใส่ๆให้ครบสำหรับตัวสีเขียวเนี่ยที่สำคัญก็คือเป็น skill ของโกนะครับก็คือใช้ได้แค่โกเท่านั้นตำแหน่งอื่นใช้ไม่ได้ ส่วนสีอย่างอื่นเนี่ยก็แล้วแต่เลยครับ ประมาณสีแดงนี่ประมาณกองหน้าอะไรอย่างนี้นะ ก็ลองไปหาดูแล้วก็นี่ครับ นักเตะสีส้มที่ว่า ตัวนี้ก็เอามาใช้เลยเปลี่ยนตัวเป็นกองกลางนะครับได้กันทุกคนครับถ้าหากผ่านด่านแรกนะครับ เล่นตั้งแต่ด่าน1ถึง 1-10 นะครับพอผ่านปุ๊บก็จะได้มาเลย นะ ก็ยังไงก็เตรียมตัวนะครับสำหรับเกมเนี่ยจะเปิดมาวันที่2พฤศจิกายนโดยเริ่มจากฝั่ง Android ก่อนของ iOS เนี่ยก็ต้องรอกันต่อไปครับยังไงเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ